ครับ สวัสดีครับ วันนี้หากดูในภาพ cover นะครับ ก็จะเห็นผมใส่หมวกสีแดงนะครับ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตสีแดง ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมได้รับจากกระทรวงการต่างประเทศของเปรู เป็น สิ่งที่ ทำขึ้นเพื่อฉลอง สองร้อย ปี ความเป็นเอกราชของเปรูนะครับ ปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่ หากอยู่ในสภาพปกติ ทุกอย่างเนี่ย จะ มี สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายในเปรู แต่ว่าใน วันนี้เดี๋ยวนี้แล้วก็มองไปในอีก หลายๆเดือนข้างหน้าก็ยังไม่เห็นวี่แววนะครับว่า จะกลับมาสู่สภาพ ปกติ ดังนั้นเรื่องของการฉลอง สองร้อย ปี ก็คงเป็นไปในเรื่องของฉลองแบบ virtual หรือออนไลน์นะครับ ก็ แล้วแต่ว่าทางทางรัฐบาลของเปรูจะประกาศออกมาว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็เชื่อว่า รัฐบาลประเทศต่างๆ หรือสถานทูตต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ก็จ้องอยู่เหมือนกันว่า จะเข้าร่วมยังไงนะครับ ทางไทยอย่างของผมก็ ดูอยู่เหมือนกันว่าจะเข้าร่วมในลักษณะไหนนะครับ ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าทางเปรูจะ จะจะเปิด หมายถึงว่าคือในแง่ของการเปิดประเทศก็มีแนวโน้มว่าจะเปิดประเทศนะครับ ก็จะอนุญาตให้คนสามารถเดินทางเข้ามาได้ โดยมีผลตรวจโควิด เป็นลบนะครับ ก่อนเดินทางมาถึงเนี่ย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังจากมาถึงแล้วก็มีการตรวจแอนติเจนนะครับ ถ้าไม่มี ผลเป็นบวกนะครับ คือไม่มีโควิดก็ ก็ยุติการควอรันทีนได้นะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่าพยายามที่จะ restart ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ผมก็ได้อนุมัติให้น้องๆเนี่ยตรวจ ตรวจโควิดนะครับเป็นแบบแอนติเจนทั้งสถานทูตนะครับ โดยผมบอกว่าผมไม่ตรวจหรอก อืมคือคือเนื่องจากว่า คือ ผมก็มี forecast ของผมอยู่แล้วว่าว่า ตัวเลขนี่อยู่ประมาณไหนนะครับ ดังนั้นผมก็คิดว่าผมก็คงไม่จำเป็นต้องตรวจ ก็ ส่วนน้องๆเนี่ยก็เนื่องจากว่ามีหลายคนที่ ที่มีความเป็นห่วงกังวล ผมก็เลยอนุมัติ เพราะว่าก็ด้วยความขอบคุณจากทางกระทรวงการต่างประเทศที่อนุมัตินะครับ เพราะว่า คือกระทรวงต่างประเทศก็อนุมัติบอกว่า ให้ให้สามารถใช้เงิน ในเรื่องของ เงินกงสุลนะครับมา มาดูแลตรงนี้ได้นะครับ พวกเราก็ทำงานในส่วนที่เกี่ยวกับงานกงสุลเยอะเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการตรวจตรวจลงตราเรื่องของพาสปอร์ตเรื่องอะไรต่างๆนานา ดังนั้นก็ เนื่องจาก เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องเฉพาะหน้านะครับ เราก็จะได้มีโอกาสตรวจ โควิดพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ส่วนผมที่ไม่ตรวจเนี่ยเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็ เดินทาง อยู่พอสมควรทุกครั้งในการเดินทางก็ตรวจ ซี พี อาร์ กลับมาก็ตรวจ ซี พี อาร์ ก็ตรวจเยอะมากนะครับ ผมก็เลยคิดว่า คือความเสี่ยงของผมเนี่ยถ้าจะว่าไปก็น้อยกว่าคนอื่น เพราะว่าผม อยู่ที่ทำเนียบ จากทำเนียบก็ไปสถานทูตแค่นั้นเอง ไปมาสองอย่างแค่นี้นะครับ ความเสี่ยงก็น้อยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะพูดในเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นเทรนด์ตอนนี้ก็คือเรื่องของ political activism ในหมู่คน รุ่นเยาว์นะครับ คนหนุ่มคนสาวเด็กนักเรียนเนี่ย คือ ผมเห็นในรายการทีวีที่ ที่ตอนนี้ที่เนเธอร์แลนด์มีเด็กมีเยาวชนเนี่ยสนใจเข้าร่วมในกระบวนการทางการเมืองนะครับ เป็นเด็กอายุน้อยๆนะฮะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปี เรียกว่าแล้วก็เข้าไปสังกัดพรรคการเมืองเป็น Young Party ส่วนใหญ่พรรคพวกนี้ก็สนใจในเรื่องของปัญหาของสิ่งแวดล้อมเรื่องของธรรมชาติ global warming นะเรื่อง green movement หรือว่า Green Party นะครับ โดยเด็กๆเหล่านี้ก็จะอยู่ในบัญชีรายชื่อที่สมัครสส แต่ความที่เป็นเด็กเนี่ย underage นะครับ หากพรรคชนะเนี่ยก็หมายถึงว่า ผู้สมัครคนถัดไปที่เป็นคนที่มี เรียกว่าอายุเกิน ยี่สิบ หรือว่ามีบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยก็คงจะขึ้นมาแทนนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าการที่เด็กเหล่านี้ สมัครก็เป็นเป็นจุดขายนะครับ เพราะว่าอายุเฉลี่ยเท่าที่ผมเข้าใจของนักการเมืองในเนเธอร์แลนด์ก็ตีซะว่าอายุ ห้าสิบ ปี คือในหลายประเทศคนที่จะเข้ามาสู่วงการการเมืองก็จะเป็นคนที่ อายุพอสมควรประสบความสำเร็จ มากแล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของหลายอย่างธุรกิจ หรือว่าบางคนเป็นนักกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่เป็น entrepreneur แต่ก็ นั่นแหละก็มีเทรนด์ในหลายประเทศเช่นกันนะครับ ในยุโรปเราจะเห็น ผู้นำของประเทศบางประเทศเนี่ยเป็นคนหนุ่มคนสาวมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นในเรื่องของ political activism ก็ ก็เป็นสิ่งที่คาดหวังคาดหมายได้นะครับว่าจะเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ เราก็จะเห็นอย่างอย่างในเนเธอร์แลนด์เนี่ยที่ผมเห็นในรายการ ทีวีก็เห็นเด็กๆก็มาเคาะหม้อเคาะไหเคาะกะละมังเนี่ยนะครับก็เหมือนในหลายประเทศที่ที่เกิดขึ้นอย่างใน ลาตินอเมริกาก็เกิดขึ้นนะครับ แต่ผมก็สังเกตดูบางทีก็เป็นเป็นเคาะหม้อเคาะไหเคาะกะละมังที่เป็นค่อนข้างใหม่อ่ะ คือ คือถ้าจะว่าไปจริงๆก็ควรจะเอาเอาของที่ใช้แล้วเนี่ยมามามาใช้นะครับ คือน่าจะน่าจะดีนะครับ คือตรงนั้นเนี่ยน่าจะ เป็นการเรียกว่ารีไซเคิลและน่าจะเกิดผลดีกับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมมากกว่านะครับอย่างในเปรูในลาตินอเมริกาเนี่ย เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็จะเห็น เยาวชน นักศึกษาคนหนุ่มคนสาวเข้ามามีส่วนร่วมมากนะครับ ไม่ว่าจะไปทางไหนก็ต้อง ก็ต้องเห็นนะครับเรื่องของการประท้วงที่ผ่านมาเราก็เห็นได้ชัดนะครับทีนี้ อย่าง สมัยที่ผมอยู่ที่เจนีวาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างตอนคืนวันศุกร์อย่างเงี้ยนะครับ ทางทางรัฐบาลท้องถิ่นของเจนีวาก็จัดรถเป็นรถรถบัส รถ ประจำทางเนี่ยนะครับที่ที่สามารถวิ่งตอนกลางคืนตอนดึกๆได้เพราะว่าปกติรถ ที่ที่เป็น Public Transport ก็จะมี ว่า ห้าทุ่มอะไรเงี้ยก็จะหยุดใช่ไหมแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอย่าง อย่างคืนวันศุกร์เขาก็จะมีอย่างเงี้ยนะว่าสามารถที่จะวิ่งได้ได้เยอะขึ้น นานขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เยาวชนที่เป็นนักเรียนที่ไปเที่ยวเนี่ยนะฮะสามารถกลับบ้านได้นะครับเพราะว่าพวกที่เป็นเยาวชนก็สามารถไปไปเที่ยวเตร สังคมนะครับแล้วก็กลับบ้านได้ก็คือคือมองว่าในแง่ของทางยุโรปเนี่ยเขามองในเชิง holistic นะครับมองว่ามนุษย์ต้องมีสังคมเด็กเยาวชนจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันเป็นผู้ใหญ่นะต้องอาศัยการประคับประคอง อาศัยเมตตาธรรมจากผู้ใหญ่นะครับ ในการที่จะ เรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นคนทุกคนเนี่ย ในชีวิตเนี่ยก็จะต้องผ่านประสบการณ์มากมาย หลายคนก็เคยผิดผิดพลาดมาแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ที่มายืนเชิดหน้าชูตาได้เนี่ยก็เพราะว่าสังคมให้โอกาสนะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ที่คาดหมายได้ว่าก็เป็น heated debate อ่ะคือบางทีบางคนก็จะมีความคิด มี doctrine ด้วยซ้ำไปนะฮะในในความเชื่อของตัวเองว่า โอ้เด็กเยาวชนจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าถ้าไม่ใช่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เป็นความผิดอะไรเงี้ยผมเคยเห็นใน YouTube เช่นกันนะครับในในบางช่อง แม้แต่ในช่องของผู้ปฏิบัติธรรมนะครับก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ผู้ปฏิบัติธรรมบางท่านที่พูดในประเด็นเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะในประเด็นที่คาบเกี่ยวกับเรื่องของ ของการประท้วงของของเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับเพราะว่าคนที่เข้าไปต่อว่าเนี่ยก็จะติด doctrine อะติด doctrine ของตัวเอง ซึ่งผมดูแล้วก็อืมคือผมก็ไม่ได้อยากไปวิพากษ์วิจารณ์ทางใดทางหนึ่งนะแต่ว่าหมายถึงว่า คือถ้าในมองของของคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย ท่านสอนให้ละให้วางนะคือคือให้อยู่ในสมมุติแหละ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทิ้งสมมุติ แต่ไม่ให้ติดสมมุติใช่ไหมบางท่านก็ก็ยึดสมมุตินะฮะมันก็เลยเนี่ยก็ก็เลยออกไม่ได้ไม่ไม่สามารถที่จะไปถึงวิมุตติได้แล้วก็มองว่าคนที่ พยายามจะเดินตรงกลางเป็นคนที่ผิดเนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่บางทีผมก็ดูแม้แต่ คนที่คิดว่าควรจะละ วางก็ยังติด doctrine ตรงนี้นะครับคือพอพูดถึงเรื่องของ doctrine ตรงนี้ก็เลยมา มามาพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการทูต แล้วก็การทหารนิดหน่อย เพราะผมคิดว่าเรื่องของการทูตการทหารเรื่องของธุรกิจในยุคปัจจุบันเนี่ยมา merge กัน มา merge กัน อาจจะไม่ได้ merge แบบตรงๆ อาจจะเป็น collision นะฮะเป็นเป็นการปะทะกันก็ได้นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมนั่งฟัง นักธุรกิจคนหนึ่ง เขาเป็นนักธุรกิจ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทบริษัท พี เอ็ม ซี Private Military Contractor นะครับ อยู่แอฟริกาใต้ ชื่อดังมากเลย ก่อนนั้นผมไม่ไม่เคยได้ยิน แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนที่ชื่อดังมาก แล้วผมฟังเขาเมื่อวานแล้วก็ก็รู้สึก เป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่ intellectual มาก ชื่ออีเบนบาโลนะครับเขาก็มีบริษัท Executive Outcomes นะครับที่ operate ใน ในแอฟริกา เหตุที่พูดถึงบริษัทของเขาเนี่ยเพราะว่าเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า โดยทั่วไปเนี่ยหากรัฐบาลทำงานได้ผลดี หรือว่ากองทัพประเทศต่างๆทำงานได้ผลดี ก็จะไม่เกิดบริษัทแบบนี้ private military contractor หรือว่า พี เอ็ม ซี บางคนก็เรียกแบบแบบเหมือนแบบค่อนข้างจะดูถูกว่าเป็น mercenary company อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าหรือว่าแย่ไปกว่านั้นเรียกว่าเป็น war Incorporated นะครับถูกสื่อโจมตี แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ทำงานได้ดีเหลือเกินตัวเขาเองนะครับแล้วผมฟังดูผมก็ค่อนข้างจะเชื่อเขานะครับว่าคือคนแบบนี้เป็นเป็นคนที่พูดความจริงนะครับ ซึ่ง แล้วประเด็นต่างๆที่เขายกขึ้นเนี่ยน่าน่าคิด ทีเดียวจริงๆว่าบางครั้งเขาได้รับได้รับ contract จากบางประเทศเนี่ยนะฮะ ในการปราบผู้ก่อการร้าย พอถึงเอาเข้าจริงเนี่ยพอกำลังจะปราบได้สำเร็จก็ถูกยกเลิก จาก จากสัญญานั้นนะครับทำให้เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงจริงๆแล้วเนี่ย สังคมเนี่ยต้องการจะปราบผู้ก่อการร้ายจริงๆหรือเปล่าเนี่ยนะนี่นี่ก็เป็นคล้ายๆเป็น conspiracy theory ซึ่งทำให้ผมก็มานั่งนึกดูอยู่เหมือนกันคือ คือเขาพยายามพูดในเรื่องของ military doctrine นะครับ คือบอกว่า คือกองทัพหลายประเทศทีเดียวก็ยังติดใน doctrine เก่าๆคือหลักนิยมทางทหารเก่าๆซึ่งเกิดขึ้นสมัยสงครามโลก ครั้งที่สองใช่ไหมครับแล้วก็ ซื้อ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ ไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าถูกแนะนำให้ให้ซื้อแบบนั้นแล้วก็ทุกครั้งที่เข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ก็เป็นเรื่องของ proxy war นะครับแต่เขามองว่าบริษัท พี เอ็ม ซี ของเขาเนี่ยมี cost efficiency สูงมากนะครับ ก็เขาเคย สู้กับโบโกฮารัมในไนจีเรียนะครับแต่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่ากำลังชนะละแต่ว่าถูกยกเลิกสัญญานะครับแล้วสิ่งสำคัญก็คือเขาก็พยายามที่จะ retire ตัวเองจะเกษียณตัวเองออกมาจาก วงการนี้แต่ก็ไม่เคยไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะครับ retire ออกมาแล้วก็มีคนไปขอให้ช่วย อย่าง Executive Outcome ของเขาก็เคย ลาออกแล้วก็ยุบนะครับในท้ายสุดก็เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยคือ ผมผมเห็นแล้วว่าทำไมเขาออกมาไม่ได้หนึ่งเขาเป็น professional มากนะครับเขาอายุประมาณเกือบเจ็ดสิบละตอนนี้แต่ดูเป็นคนที่ ตั้งอกตั้งใจคือเป็นคนจริงอะว่างั้นเถอะคือถ้าดู ซี อี โอ ของบริษัทพวกนี้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเคยเป็นทหารเก่าละใช่ไหมครับอาจจะเคยเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษเก่าๆแต่ว่า จะให้มาทำแบบเขาเนี่ยคงทำไม่ได้เพราะขนาดเขาอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วเนี่ยเขายังออกลาดตระเวน กับกับคนของเขานะครับออกลาดตระเวนตามป่าตามเขาสะพายเป้อย่างเงี้ยถือปืนสะพายเป้ แล้ว ถามว่า ซี อี โอ คนไหนที่จะทำแบบนี้ได้ใช่ไหมครับการกินอยู่ก็กินอยู่แบบแบบเหมือนแบบนั่นอ่ะเพราะว่าที่เราเห็น พี เอ็ม ซี ส่วนใหญ่ก็จะแบบอยู่โรงแรมห้าดาวปาร์ตี้ริมสระน้ำ ถือปืนทำเท่อย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาปฏิบัติการจริงก็ไม่รู้จะได้ผลแค่ไหนนะมันก็เป็นสิ่งที่ ก็ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดอยู่เหมือนกันก็ เนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าในวงการตอนนี้เกิดตรงนี้ขึ้นมายากมากนะฮะเกิดขึ้นมามากแล้วก็ proxy war ตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่บางทีนักการทูตอาจจะต้องคิดนะฮะแล้วมีคำถามหนึ่งที่ที่มีคนถามเขาตรงๆแต่เขาก็ตอบตรงๆแล้วผมก็เชื่อเขานะเขาบอกว่า ถามจริงๆเถอะตั้งแต่ทำบริษัทตรงนี้มาเนี่ยเคยเคยรับงานที่แบบผิดกฎหมายแบบ แบบ ไปทำอะไรผิดกฎหมายแบบไปไป ลักลอบ ฆ่า ศัตรูทางการเมืองของของของลูกค้าอะไรไหมเขาบอกเขาไม่ไม่รับงานพวกนี้อันนี้ผมเชื่อนะครับผมเชื่อเพราะว่าดูแล้วเป็นคนที่ มี มีอย่างน้อยก็มี มี ethics ในในงานของตัวเองนะครับ ถึงแม้ว่าแต่บางคนก็อาจจะคิดทางใดทางหนึ่งแต่ก็เนี่ยแล้วก็เขาก็บอกว่าอยู่ในวงการเนี่ยมันยากเพราะว่าเขาต้องสู้กับหลายประเทศอันแรกคือสู้กับ mainstream media ที่ portray ภาพของ พี เอ็ม ซี ว่าแย่ใช่ไหมสู้กับรัฐบาลของประเทศต่างๆสู้กับองค์กรสายลับของประเทศต่างๆสู้กับการที่ถูกลอบสังหารนะฮะจากองค์กรสายลับของประเทศต่างๆนี่ก็เป็นสิ่งที่บางทีผมก็คิดดูเออ เออบริษัทพวกนี้ คือจะต้อง efficient มากอะนอกนอกจากจะทำไปรับ contract แล้วยังต้อง run counter intelligence operation ของตัวเองอะใช่ไหมก็หมายว่าคือคือจะต้องแบบ ออพอควรอะคือดูแล้วเนี่ยก็ นี่ก็เป็นอันหนึ่งนะครับแล้วก็ เรื่องพวกนี้ก็ เพราะว่า ก่อนนู้นบางทีผมเคยฟังในเลคเชอร์ว่ามีคนที่เขาทำงานบริษัท consulting firm เนี่ยเขาไป เกี่ยวพันกับเรื่องของ พี เอ็ม ซี นะครับพูดถึงว่า ตอนนู้น หลายท่านคงจำได้นะฮะว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยมีกรณีที่รวันดาใช่ไหมครับที่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ย ที่คนทุตซี่ แปดแสน คนเนี่ยถูกคนฮูทูฆ่าตาย ภายในสามเดือนแล้วก็ตอนนู้นก็ไม่มีคนช่วยนะฮะร้องอะไรต่างๆนานาไปก็ไม่มีคนช่วยนะวันหนึ่งถูกสังหารไปกว่า ไปกว่า หนึ่งหมื่น คนภายในเวลาสามเดือนหรือเก้าสิบวันก็ถูกสังหารไป แปดแสน คนนะครับดังนั้นก็ก็นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าหากเกิดสถานการณ์ต่างๆนานาแล้วเนี่ยการจะไปหวังให้คนข้างนอกมาช่วยเนี่ย ก็ก็คงเป็นสิ่งที่ยากนะเป็นความฝันที่ไม่อาจเป็นจริงได้ก็คงต้องคำนึงถึงหลักการอัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ยตนเนี่ยเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ทำคุณงามความดีซะนึกถึงสิ่งดีๆพยายามแก้ไขปัญหาด้วยตนเองนะครับ สิ่งที่พูดเนี่ยมันก็เกี่ยวโยงมาถึงเรื่องของ พี เอ็ม ซี เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปฟังเลคเชอร์ที่มีคนหนึ่งเขาก็พูดเหมือนกันในกรณีนี้เขาบอกว่าก็เนี่ยประเทศข้างๆเนี่ยบุรุนดี ก็มีส่วน เกี่ยวพันกับเรื่องนี้นะฮะก็มีมีความพยายามจะลอบสังหาร ผมไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นประธานาธิบดีคนไหนของบุรุนดีเพื่อต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกอ่ะเกิดเหตุการณ์เหมือนปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ อีกนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า คือคือจริงๆแล้วเนี่ยในโลกเนี่ยก็ยังมีเรื่องของ ของสิ่งชั่วร้ายอยู่นะครับมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะคิดแต่ในแง่ดีๆดังนั้นก็ ถึงแม้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมก็คิดว่าเราก็ต้อง ต้องไม่ไม่หน่อมแนมอ่ะก็คือต้องยอมรับความจริงว่าคนที่ แสวงหาผลประโยชน์โดยไม่คำนึงถึงเรื่องศีลธรรมเรื่องอะไรต่างๆก็มีอยู่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเราเองเนี่ยในฐานะ พวกเราเนี่ยที่เป็นพลเมืองดีเป็นเด็กดีเนี่ยนะเราก็ต้องพยายามพยายามดูนะครับก็คิดถึง ต่างๆ เรื่องต่างๆให้รอบคอบนะครับ เพื่อที่จะ อันแรกก็คือ พาสังคมไปในทางที่ดีอันที่สอง ไม่ไม่ตกเป็นเป็นหลุมพรางไม่ตกไปในหลุมพรางของของใครนะครับโดยโดย ไม่จำเป็นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ